นอกจากนั้นนะครับทางผู้สื่อข่าวได้เข้าไปติดต่อกับนางอุทัยวรรณผู้สิริวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดภูเขาทองถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นข่าวซึ่งนางอุทัยวรรณก็แจ้งข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแต่เพียงว่านะครับในวันพรุ่งนี้จะมีการชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่ตอนนี้ต้องขอเวลาในการรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันพรุ่งนี้ทางโรงเรียนจะชี้แจงข้อเท็จจริงว่าสรุปแล้วเป็นตามที่เพจเขาออกมาแฉหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชม ปิดท้ายเบรกนี้กันที่เรื่องราวของกลยุทธ์และแผนธุรกิจของ ที เอ็ม บี ธนชาตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะคุณผู้ชม ที เอ็ม บี ธนชาตหรือว่า ที ที บี ค่ะ เขาสานต่อพันธกิจ The Bank of Financial Well-being มุ่งสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นให้กับคนไทย ด้วยแผนขับเคลื่อนธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินหน้าสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย หรือ The Next Real Change ผ่าน สาม กลยุทธ์หลักให้กับชีวิตลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณปิติตันเกษมค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที เอ็ม บี ธนชาตหรือว่า ที ที บี เปิดเผยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงเป็นปีแห่งความท้าทายอันเนื่องมาจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แต่จากความพร้อมของธนาคารที่สะท้อนได้จากความสำเร็จ ทั้งในแง่ของธุรกิจการสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น ให้กับลูกค้าของธนาคารที่ผ่านมา หลังจากนี้ยังคงมุ่งสานต่อพันธกิจ ภายใต้กลยุทธ์หลัก สาม เรื่อง ได้แก่ การนำจุดแข็งและความแข็งแกร่งจากการรวมกิจการมาต่อยอดพัฒนาโซลูชันทางการเงินที่ถูกเจาะที่ตอบโจทย์ของลูกค้านะคะ การนำดิจิทัลขับเคลื่อนเพื่อยกระดับประสบการณ์ทางการเงิน และพัฒนาประสิทธิภาพของธนาคาร ผ่าน ที ที บี Touch เวอร์ชันใหม่ และก็การสร้างชีวิตทางการเงินของลูกค้าบัญชีเงินเดือน กลุ่มคนมีรถ กลุ่มคนมีบ้านให้ดีขึ้นด้วย Ecosystem Play เน้นการทำงานจากทีมภายในและความร่วมมือกับพันธมิตรชั้นนำ โดยมี ที ที บี Touch เป็นตัวขับเคลื่อนให้ลูกค้าบริหารจัดการชีวิตได้อย่างครบวงจร อาทิคนมีรถจะสามารถบริหารจัดการทุกเรื่องเกี่ยวกับรถ เช่น จ่าย เช็คยอดสินเชื่อรถ ต่อประกันภัยรถแล้วก็พรบ เติมเงินเช็คยอดบัตรทางด่วน Easy Pass ค้นหาโปรโมชั่นเกี่ยวกับการดูแลรถ สมัครสินเชื่อรถแลกเงิน แม้กระทั่งการขายรถแบบ e-auction ทุกอย่างสามารถทำบนฟีเจอร์ My Car บนแอป ที ที บี Touch ได้เลยนะคะ ซึ่งทั้ง สาม กลุ่มหลักนี้ธนาคารก็มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีฐานลูกค้าเป็นแต้มต่อ เพื่อเดินหน้าไปสู่การเป็นธนาคารที่ make real แล้วก็ change เพื่อให้ลูกค้ามีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเราจะไปติดตามเหตุการณ์ระทึกนะครับของรุ่นน้องนางแบบชื่อดังนะครับที่มีชื่อว่าเอมี่แม็กซิมนะครับถ้าพูดชื่อนี้ไปผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรู้จักเธอบอกว่าลูกน้อง